สวัสดีครับ วันนี้ pannana มาสปอยหนังเรื่อง lang tong เลือดรสพิศวาสหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชายเจ้าชู้คนหนึ่งที่ชอบหลอกเอาเงินสาวๆไปทั่วจนได้มาเจอกับพี่น้องคู่หนึ่งเขาเข้าไปล่อลวงเธอไว้ทั้งสองคนแต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเขาจะเอาชีวิตรอดจากพี่น้องโรคจิตสองคนนี้ได้หรือเปล่าเราไปลุ้นกันดีกว่าครับก่อนไปรับชมผมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกดแชร์กดติดตามและพิมพ์คอมเมนต์กันได้นะครับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปเก่าๆในช่องก็สามารถรับชมได้มีสปอยหนังสนุกๆทั้งนั้นเลยเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสปอยหนังเรื่องเลือดรสพิศวาสกันได้เลยครับสเตฟานีกำลังแชทคุยกับแซคเธอถามเขาว่าชอบกินอะไรที่สุดแซคบอกว่าเขาชอบกินซี่โครงหมูสเตฟานีเลยแนะนำร้านอร่อยย่านเซ็นทรัลให้กับเขาแซคได้ทีจึงชวนเธอออกไปเดทครั้งแรกด้วยกันทั้งสองนัดกันที่สะพานเซ็นทรัลในวันถัดไปหลังจากที่แซคคุยกับสเตฟานีเสร็จเขาก็เปิดแชทเพื่อไปทักสาวอีกคนต่อวันต่อมาทางคู่มาเจอกันที่สะพานตามนัดเขาและเธอทักทายกันอย่างเขินอายจากนั้นก็ไปทานซี่โครงหมูร้านอร่อยด้วยกันแซกบอกว่ามันอร่อยจริงๆรสชาติเหมือนกับตอนที่แม่ทำให้เขาทานแต่แม่เสียไปหลายปีแล้วเขาโตมากับซี่โครงหมูของแม่และคิดถึงแม่มากๆสเตฟานีเสียใจด้วยกับเขา เขาถามถึงครอบครัวของเธอสเตฟานีเล่าว่าเธอโตมากับพี่สาวซึ่งเลี้ยงดูเธอมาจนอายุ21ปีแต่แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งพี่สาวก็หายตัวไปจนถึงวันนี้ก็ยังหาตัวไม่เจอสเตฟานีเล่าเรื่องของเธอต่อว่าเธอรักเด็กและทำงานเป็นครูสอนพิเศษแต่บางทีเธอก็รู้สึกเหงาแซกจับมือสเตฟานีและก้มลงไปจุ๊บแก้มของเธอเบาๆเขาเอนตัวลงไปกอดเธอและจูบในที่สุดทั้งคู่เจอกันบ่อยขึ้นจนมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกันณผับแห่งหนึ่งแซกออกมาเจอกับไมค์เพื่อนของเขาไมค์ถามว่าจะเลิกกับสเตฟานีเมื่อไหร่เขาเลยตอบว่าก็วันนี้แหละพร้อมกับพุ่งตรงไปหาสาวๆที่นั่งดื่มกันอยู่โต๊ะใกล้ๆแซกเมากลับมาที่ห้องสเตฟานีเดินออกมาเปิดประตูให้แซกจับเธอแก้ผ้าและเข้าไปป้าบป้าบกับเธอทันทีสเตฟานีร้องปฏิเสธแต่เขาก็ไม่ยอมหยุดเธอร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจเช้าวันต่อมาแซกโวยวายนั่งกุมหัวอยู่ที่โซฟาสเตฟานีเดินออกจากห้องมาดูและถามเขาว่าเป็นอะไรแซกส่ายหน้าและบอกว่าไม่อยากจะรบกวนเธอเขารักเธอและไม่อยากให้เธอต้องมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้สเตฟานีถามว่าเรื่องเงินใช่หรือเปล่าแซกพยักหน้าและบอกว่าเขาเอาเงินไปลงทุนอสังหาที่ต่างประเทศซึ่งมัดจำไว้แล้ว 50,000 ดอลลาร์แต่ก็ยังขาดอีก 20,000 และถ้าเขาไม่เอาเงินไปจ่ายเขาจะต้องเสียเงินทั้งหมดไป สเตฟานีเดินเข้าไปที่ห้อง เธอหยิบเช็คมายื่นให้ พอตกกลางคืน แซกนำเงินไปใช้จ่ายกินเหล้าเที่ยวผู้หญิง สเตฟานีโทรหาแต่เขาก็ไม่รับสาย เธอส่งข้อความทิ้งไว้ แต่แซกก็ไม่สนใจ วันรุ่งขึ้น สเตฟานีพยายามโทรหาเขาอีก แต่เขาก็ไม่รับสายเช่นเคย แถมยังออกไปเดทกับสาวคนใหม่ สเตฟานีมาหาแซกที่ห้อง แต่ก็ไม่มีใครอยู่ ขณะที่กำลังเดินเหม่ออยู่นั้น เธอก็เห็นแซกขับรถเข้ามาในตึกพอดี สเตฟานีวิ่งไปที่ลานจอดรถ และเธอก็เห็นแซกกำลังป้าบๆกับสาวอีกคนบนรถคันนั้น เธอยืนร้องไห้ด้วยความเสียใจ แซกเดินออกมาจากรถและรีบไล่สเตฟานีให้ไปไกลๆ เขาบอกสเตฟานีว่าเขาชอบเธอจริงๆ แต่ก็ยังเลิกเที่ยวผู้หญิงไม่ได้ และถ้าไม่รังเกียจก็ขอให้เธอไปมีเซ็กหมู่ด้วยกัน สเตฟานีร้องไห้ฟูมฟายขอร้องให้เขาอย่าทิ้งเธอไป แซกผลักเธอจนล้มลง และยังตะโกนด่าที่เธอทำตัวติดกับเขาจนเกินไป สเตฟานีร้องไห้ขอโอกาสและบอกว่าเธอจะเปลี่ยนตัวเองใหม่ แต่แซกกลับไล่เธอและบอกว่าไม่ให้ตามเขามาอีก จากนั้นก็พาสาวขับรถออกไป ภาพตัดมาณบ้านหลังหนึ่ง หญิงสาวคนหนึ่งกำลังต้มซุปหม้อใหญ่ เธอค่อยๆรูดซิปกระโปรงขึ้น จากนั้นก็สวมเสื้อสีดำทับชุดชั้นในสีแดงแสนเซ็กซี่ และเดินออกไป แซกมาดื่มเหล้ากับไม้ที่ผับเดิม เขาถามแซกเรื่องสาวคนใหม่ว่าเป็นยังไงบ้าง แซกจึงบอกว่าเขานอนบ้านหลีหลิงมาเป็นเดือนแล้ว และคนนี้เขาก็ลงแรงไปเยอะมาก แถมยังได้นอนกับน้องสาวของเธออีกด้วย แต่แซกก็ยังไม่เลิกความเจ้าชู้ เมื่อพูดจบเขาก็หันกลับไปจีบสาวอีกคนที่นั่งอยู่ด้านหลังทันที จากนั้นก็พาเธอมาสนุกบนรถด้วยกันเช้าวันต่อมาหลีเอ๋อนอนอยู่บนเตียง ส่วนหลีหลิงก็กำลังทำซุปอยู่ เธอตักซุปซี่โครงของโปรดมาให้แซก จากนั้นก็เรียกหลีเอ๋อที่เป็นน้องสาวให้ออกมาทานข้าวด้วยกัน แต่หลีเอ๋อบอกว่าเธอจะนอนต่ออย่าเพิ่งมากวนแซกกินซี่โครงอย่างอร่อยหลีเอ๋อเดินออกมาจากห้องนอน พร้อมกับทำท่ายั่วยวนเขาหลีหลิงเอาขนมหวานถั่วแดงมาเสิร์ฟเขาพอดี เขากินไป 2-3 คำและใช้เธอให้ไปซื้อบุหรี่ให้ เมื่อหลีหลิงออกไปจากห้อง แซกก็รีบเข้าไปหาหลีเอ๋อในห้องน้ำหลีเอ๋อกำลังแก้ผ้าอาบน้ำอยู่ แซกเข้าไปเล้าโลมเธอจนถึงใจ จากนั้นก็ซัดเข้าไปหลายป้าบจนเสร็จภารกิจหลีหลิงออกมาข้างนอก เธอหยิบซี่โครงออกจากตู้เย็น จากนั้นก็เอาใส่กระเป๋า และนำไปส่งให้กับชายคนหนึ่งที่กำลังยืนดูดบุหรี่อยู่ เธอกลับมาที่บ้าน ภาพในอดีตก็ย้อนเข้ามาในหัว ซึ่งเป็นภาพที่พ่อของเธอกำลังตบตีแม่เพื่อแย่งเงินไปเล่นการพนัน ขณะที่เธอกำลังเม่อหลีเอ๋อก็เดินคุยโทรศัพท์ออกมา หลีหลิงจึงบอกว่าอย่ากลับบ้านดึกนัก หลีหลิงเข้ามาในห้อง เธอถอดเสื้อผ้าออกและเข้ามานอนข้างแซก แซกใช้มุกเดิมบอกกับหลีหลิงว่าเขาขาดเงินอีก 50,000 ดอลลาร์เพื่อไปลงทุนอสังหา และถ้าไม่จ่ายเขาจะโดนยึดเงินมัดจำไป ลีหลิงเลยบอกว่าเธอจะเขียนเช็คให้ในตอนเช้าพร้อมกับหยิบเอกสารชุดหนึ่งมาให้แซกดูซึ่งมันคือพินัยกรรมที่เธอทำไว้โดยชื่อผู้ได้รับทรัพย์สินหลังจากที่เธอเสียชีวิตก็คือน้องสาวและแซกเขายิ้มออกมาอย่างมีความสุขและเข้าไปป้าบกับเธอจนหายงีตัดภาพมาที่หลีเอ๋อเธอพาเพื่อนสาวมาที่บ้านและกำลังป้าบกันแซกได้ยินเสียงจึงแอบดูอยู่ด้านนอกพร้อมกับสไลด์นอนของตัวเองไปด้วยเมื่อเสร็จภารกิจก็กลับเข้ามานอนที่เดิมลีหลิงลืมตาขึ้นซึ่งเธอเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเช้าวันต่อมาลีหลิงตื่นมาแต่เช้าจุบหน้าผากของเขาและออกไปข้างนอกเมื่อเธอออกไปแซกก็รีบลุกขึ้นและเข้าไปที่ห้องของลีเอ๋อเขาเข้าไปป้าๆกับเธอเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้ลีหลิงแอบดูเหตุการณ์ทุกอย่างอยู่ด้านนอกลีหลิงมาที่ห้องห้องหนึ่งเธอก็นึกถึงอดีตอีกครั้งซึ่งแม่ของเธอกรีดข้อมือฆ่าตัวตายอยู่ในห้องน้ำตัดภาพกลับมาปัจจุบันลีหลิงมองดูกระสอบใบหนึ่งที่วางกองอยู่กับพื้นมันขยับได้เหมือนว่ามีอะไรอยู่ด้านในกระสอบนั้นแล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องของลีเอ๋อเธอกำลังนอนกอดกับแซกอยู่และขอให้แซกช่วยกำจัดพี่สาวของเธอซะแซกตกใจและสงสัยว่าทำไมหลีเอ๋อถึงอยากให้ฆ่าพี่สาวของตัวเองหลีเอ๋อบอกว่าหลีหมิงเป็นต้นเหตุให้แม่ต้องตายเธอโทษแม่ว่าทำให้พ่อทิ้งไปแม่ของเธอทนคำถากถางของเธอไม่ไหวก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตายหลีเอ๋อบอกว่าเธอไม่มีวันให้อภัยพี่สาวแซกออกมาที่ผับด้วยท่าทางตึงเครียดไมค์เลยถามว่าเขาเป็นอะไรเขาจึงเล่าให้ฟังว่าหลีเอ๋อขอให้เขาฆ่าพี่สาวของเธอซึ่งหลีเอ๋อจะยอมอยู่กับเขาก็ต่อเมื่อเขาสัญญาว่าจะฆ่าพี่สาวให้แซกเล่าว่าหลีหลิงดูแลเขาอย่างดีแถมยังเขียนพินัยกรรมทิ้งทรัพย์สินไว้ให้ด้วยเขาฆ่าเธอไม่ได้แต่ก็ไม่อยากเสียหลีเอ๋อไปไมค์เลยบอกให้เขาเลือกถ้าแซกรักหลีเอ๋อมากกว่าก็ให้ยอมฆ่าพี่สาวตามที่เธอบอกซะแซกเริ่มคล้อยตามและถ้าหลีหลิงตายไปเขาจะได้ทรัพย์สินของเธอมาไมค์แนะนำให้เขาใช้ยาพิษและจะเป็นคนเตรียมยาไว้ให้ในวันพรุ่งนี้แซกกลับมาที่บ้านลีลิงรอเขาอยู่ในห้องแล้วจากนั้นก็จับเขามัดมือไขว้หลังไว้และเอาหมอนมากดหน้าเขาจนเกือบหมดลมลีลิงดึงหมอนออกและเขาไปป้าบกับเขาต่อเมื่อน้ำแตกก็แยกทางเธอก็แก้มัดเขาออกเธอรู้เรื่องระหว่างเขากับน้องสาวแต่มันก็เป็นแค่เรื่องบนเตียงคุณไม่ได้รักเธอจริงๆใช่ไหมแซกขอโทษลีลิงและบอกว่าเขาจะไปคุยกับลีเอ๋อเองเช้าวันต่อมาลีลิงออกไปข้างนอกเหมือนเคยลีเอ๋อเดินเข้ามาหาแซกและถามถึงเรื่องเมื่อคืนแซกจึงเล่าให้ฟังว่าลีลิงรู้เรื่องความสัมพันธ์ของพวกเขาแล้วเธอบอกให้แซกจัดการพี่สาวในวันเกิดที่จะมาถึงในวันมะรืนแซกกลับมาหาไม้ตามนัดเขาเอายาพิษมาให้และดื่มฉลองด้วยกันเช้าวันต่อมาแซกตื่นแต่เช้ามาเตรียมอาหารลีเอ๋อเดินเข้ามาหาเธออาสาเป็นคนใส่ยาพิษเองลีหลิงกลับมาถึงห้องแซกเข้าไปรอรับและอวยพรวันเกิดให้เธอเขาจึงพาลีหลิงมาที่โต๊ะอาหารแซกเรียกให้ลีเอ๋อออกมาหาลีเอ๋อเดินมาพร้อมมอบของขวัญวันเกิดให้เธอขอโทษที่ทำผิดพลาดไป ลีลิงให้อภัยแซกและลีเออจึงเข้าไปในครัวหยิบซุปซี่โครงหมูออกมาเสิร์ฟขณะที่ลีลิงกำลังจะซดเข้าไปลีเออก็ตะโกนห้ามและบอกว่ายังไม่มีไวน์เลยจะฉลองได้ยังไงลีเออเดินเข้าไปเติมไวน์ลีลิงจึงวางถ้วยลงและเล่าให้ฟังว่าเธอและน้องสาวชอบซุปซี่โครงฝีมือแม่มากเวลาที่ได้กินก็ทำให้นึกถึงความหลังดีๆในอดีตลีเออเดินเอาไวน์มาเสิร์ฟให้และบอกให้เธอรีบกินซุปชามนี้สักทีเพราะเป็นฝีมือของแซกเธอซดน้ำไปจนเกือบหมดชามจากนั้นก็ล้มลงน้ำลายฟูมปากส่วนแซกก็ล้มตามลงไปนอนข้างกันภาพตัดกลับมายังอดีตลีลิงกำลังถูพื้นอยู่พ่อของเธอแอบมองและจัดการสไลด์หนอนตัวเองจนเสร็จภารกิจจากนั้นก็เข้ามาจับลีลิงกดลงที่พื้นและเอาแตงกวายัดเข้าไปในจิมิของเธอแม่ของเธอเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแต่ก็ทำอะไรไม่ได้คืนนั้นขณะที่พ่อของเธอนอนอยู่บนโซฟาลีลิงก็แอบเอายาพิษมาฉีดใส่เท้าของเขาแล้วภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันลีลิงที่นอนน้ำลายฟูมปากอยู่ก็ลุกขึ้นมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นส่วนแซกถูกวางยาจนไม่สามารถขยับตัวได้เมื่อลืมตาตื่นขึ้นมาเขาจึงรู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วลีลิงและลีเออเป็นคู่รักกันและแม่ของลีลิงมาคบกับพ่อของลีเออแต่พ่อของเธอกลับเป็นคนที่หื่นกามและชอบเข้ามาทำร้ายลีลิงทำให้ทั้งคู่จัดการฆ่าเขาจนตายลีลิงบอกกับแซกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาน่าจะรู้จักจากนั้นสเตฟานีก็เดินเข้ามาลีลิงจึงบอกว่าคนนี้ต่างหากที่เป็นน้องสาวของเธอลีลิงถือกรรไกรตัดกิ่งไม้ไว้ในมือและจัดการตัดหนอนน้อยของเขาจนขาดเหมือนกับที่เธอเคยตัดหนอนน้อยของพ่อทิ้งแซกสลบไปลีลิงเปิดลิ้นชักออกมาและเก็บหนอนน้อยของแซกไว้ด้านในต่อมาไม้มาหาแซกที่ห้องลีเออออกมาต้อนรับและบอกว่าแซกไม่อยู่ไม้เดินเข้ามาในห้องลีลิงถือกรรไกรพุ่งเข้าใส่เขาทันทีลีลิงนำชิ้นส่วนของแซกมาขายให้กับชายคนเดิมซึ่งชายคนนั้นเปิดร้านขายซุปซี่โครงแสนอร่อยเขาขายดีมากจนลูกค้ากินเกลี้ยงทุกรายแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่ากำลังกินซี่โครงมนุษย์อยู่ส่วนลีลิงและลีเออก็ยังใช้มุกเดิมในการหาเหยื่อรายใหม่แต่ก็ไม่ลืมที่จะทำเมนูโปรดของเธอในทุกๆวันซึ่งมันก็คือซุปซี่โครงเนื้อมนุษย์นั่นเองเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับดูจบแล้วรู้สึกอยากกินเล้งแซบหรือซี่โครงหมูกันบ้างหรือเปล่าครับเอาเป็นว่าใครไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็อย่าเจ้าชู้กันนะใครจะไปรู้วันหนึ่งคุณอาจจะไปเจอกับสองสาวในเรื่องนี้เข้าก็ได้ขอบคุณทุกคนที่รับชมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับผมพร้อมที่จะตอบทุกคอมเมนต์เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ